ใครขี้เกียจบกกันแดดสองข้อนิ้ว แต่กลัวหน้าหมองจากแดดเหมือนโดนของขวดนี้คือทางออกจ้ะ แกฉันไปเจอตัวนี้มาบอกเลยทุกคนควรมีติดกระเป๋า เห็นดาราจีนเขาใช้กันเยอะมากฮิตสุดๆ เป็นกันแดดแบบสเปรย์ อันนี้เป็นของ Skintific All Day Light Sunscreen Mist นะคะ คือจะใช้ฉีดก่อนแต่งหน้าแบบนี้ก็ได้ อันนี้ลองแล้วหน้าไม่หยาไม่รบกวนเมคอัพนะ หรือจะใช้ฉีดทับหลังแต่งหน้าพกเติมระหว่างวันก็ได้อาดู แล้วที่ชอบอะคือนาง SPF 50บวก PA 4บวกความกันแดดขั้นสุดแต่บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะไม่เลอะเทอะเลย หลังฉีดรู้สึกเย็นๆที่ผิวด้วยตัวละอองสเปรย์คือเล็กมากเล็กแบบไม่เคยเจอเล็กขนาดนี้ 0.01 นาโนเมตรอะไม่มีคราบขาวติดผมติดเสื้อเลย เครื่องสำอางไม่มีละลายหน้าไม่พังหลังฉีดคือผิวดู glow glow ขึ้นด้วย และผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบน คือเขาบอกเติมกันแดดระหว่างวันนะมันสำคัญมากนะ ผิวจะได้ไม่แก่ไวก่อนหน้านี้ขอสารภาพเลยว่าฉันไม่เคยทำได้จริงๆจ้ะคือมันเหนียวขนาดนั้นนะใครจะไปไหว แต่พอได้ตัวนี้มาคือมันดีตอบโจทย์ฉีดได้ตลอดฉีดได้ทั้งวันแดดเมืองไทยมาเหอะจะแรงแค่ไหน